คนนี้หล่อ คนนี้หน้าตาดี คนนี้ตรงสเปค แน่นอนว่าสำหรับสาวๆ การมองผู้ชายคนหนึ่งว่าหน้าตาดี หล่อ ถูกใจหรือไม่ แต่ละคนคงมีความคิดหรือความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไปตามรสนิยมนะครับ และสงสัยหรือไม่ครับว่าคนสมัยก่อนเขามองคนหล่อกันอย่างไร และแบบไหนที่ว่าหล่อตามอุดมคติ จะเหมือนกับในปัจจุบันหรือเปล่า เราลองมาหาคำตอบผ่านงานศิลปะที่สะท้อนให้เห็นรสนิยมหนุ่มหล่อในแต่ละยุคสมัยกันครับ เราจะเริ่มจากยุคที่เก่าแก่ที่สุดกันก่อนนั่นก็คือยุคกรีกและโรมันโบราณ โดยมาตรฐานความหล่อของชายหนุ่มในสมัยนั้น สะท้อนผ่านงานศิลปะออกมา2ลักษณะ ได้แก่ 1. ความอ่อนเยาว์คือความงาม ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสต์ศักราชในประเทศกรีซภูมิภาคแอตติกา ซึ่งอุดมไปด้วยผลงานจิตรกรรมและประติมากรรมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งได้มีการค้นพบรูปปั้นชายหนุ่มจำนวนมากในอิริยาบถที่จริงจังและเคร่งขรึม เรียกว่า Kouros แปลว่าเยาวชน โดยคาดว่าได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอียิปต์โบราณที่มีรูปทรงพื้นฐานเป็นรูปทรงเรขาคณิต ลักษณะโดยรวมของ Kouros จะเป็นชายหนุ่มในอุดมคติที่ไม่มีบุคลิกเฉพาะตัว อยู่ในท่าทางที่เท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้า แขนแนบชิดข้างลำตัว รูปร่างผอมบาง มีเพียงรอยยิ้มลึกลับประดับบนใบหน้าเท่านั้น ซึ่งรูปปั้นทุกตัวมีลักษณะแบบเดียวกัน พวกเขาจึงนับว่าเป็นสัญลักษณ์ของแนวคิดความงามที่อ่อนเยาว์นั่นเองครับ ความเชื่อมโยงระหว่างความเยาว์วัยกับความงามเป็นสิ่งสำคัญมากในยุคนั้น เพราะเป็นสิ่งที่กำหนดสถานะของแต่ละบุคคลในสังคม เพราะผู้คนต้องดำเนินชีวิตตามอุดมคติของอาเรเต้ ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความงามทางศีลธรรมกับร่างกายและความสูงส่ง ดังนั้นรูปปั้น Kouros จึงถูกใช้อุทิศให้กับเทพเจ้า และเป็นอนุสาวรีย์หลุมฝังศพอีกด้วย เมื่อกาลเวลาผ่านไปประติมากรชาวกรีกเริ่มละทิ้งรูปทรงเรขาคณิตแบบอียิปต์ที่เคร่งครัดหันมาศึกษากล้ามเนื้อของมนุษย์มากขึ้น ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นความงามรูปแบบใหม่ของชายหนุ่มตามอุดมคติ 2. ชายงามที่อุดมไปด้วยมัดกล้าม หลังจากประติมากรชาวกรีกเปลี่ยนแนวทางศิลปะที่เน้นรูปทรงเรขาคณิตไปสู่การแสดงภาพร่างกายมนุษย์ตามธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เกิดเป็นผลงานรูปแบบใหม่ๆขึ้นมา นั่นก็คือรูปปั้นของนักกีฬาและเทพเจ้า ซึ่งสามารถนำเสนอภาพร่างกายของผู้ชายได้แม่นยำมากที่สุดในบรรดาศิลปะโบราณ นำพามาซึ่งชื่อเสียงอันโด่งดัง และกลายมาเป็นตัวแทนความงามของชายในอุดมคติที่ร่างกายนั้นเต็มไปด้วยมัดกล้ามเนื้อในปัจจุบัน งานศิลปะเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงอุดมคติของผู้คนในสมัยนั้น นั่นคือชายผู้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ตัวอย่างเช่นเฮอร์คิวลิส ชายที่ทุกคนทั่วโลกรู้จักเรื่องราวชีวิต อุปนิสัย วีรกรรม และความแข็งแกร่งของเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถูกกำหนดโดยพละกำลังทางกายภาพและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เขามี ส่งผลให้เด็กหนุ่มในสมัยนั้นถูกสนับสนุนให้แข่งขันกันในโรงยิมและกีฬาต่างๆ เพื่อแสดงสมรรถภาพทางกายออกมานั่นเองครับ ถัดมาในยุคกลางความงามของผู้ชายนั้นถูกนำเสนอออกมาเพียงลักษณะเดียว คือร่างกายศักดิ์สิทธิ์และชายหนุ่มแห่งจักรวาล ช่วงปลายของจักรวรรดิโรมันได้เกิดการเคลื่อนไหวทางศาสนาใหม่ขึ้นอย่างไม่คาดคิด นั่นก็คือศาสนาคริสต์ด้วยแนวคิดที่ได้รับมาจากตะวันออกกลางและมรดกจากชาวยิว ความงามในอุดมคติแบบใหม่ จึงแตกต่างจากแนวคิดตามอารยธรรมคลาสสิกของกรีกและโรมันมาก ภาพเปลือยที่เคยชื่นชม ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่น่าละอายควรถูกปกปิดไว้แต่ก็ไม่ใช่ว่างานศิลปะทุกชิ้นจะเป็นแบบนั้น เพราะยังมีข้อยกเว้นอยู่บ้าง เช่น ภาพการพรรณนาถึงพระคริสต์ผู้ถูกตรึงกางเขน หรือยอห์นผู้ให้บัพติศมาที่แต่งกายด้วยผ้าขาวม้าหรือหนังสัตว์เท่านั้น นั่นหมายความว่าร่างกายที่เปลือยเปล่าไม่ใช่เครื่องหมายของความอัปยศ หากรังสรรค์ในบริบทที่ถูกต้อง การเคลื่อนไหวทางศาสนาคริสต์ยังส่งผลต่อความชื่นชมชายหนุ่มในอีกลักษณะหนึ่งก็คือ ผู้ชายในอุดมคติไม่ใช่ผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อหรือสติปัญญาเหมือนในสมัยโบราณ แต่เป็นชายที่เป็นตัวแทนความสมบูรณ์ทางแบบจิตวิญญาณ ตามแบบร่างกายของพระเยซูคริสต์ที่ควรจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมพระองค์จึงถูกพรรณนาว่าเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวในภาพวาดของพระแม่มารีและพระกุมารเยซูในยุคกลางหลายภาพ นอกจากชายงามในอุดมคติที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระเยซูคริสต์แล้ว ยังปรากฏภาพวาดยุคกลางที่มีชื่อเสียงของฮินเดการ์ดผู้ลึกลับแห่งบิงเงิน แสดงให้เห็นถึงชายคนหนึ่งที่กลมกลืนกับจักรวาล จิตวิญญาณคือส่วนที่สำคัญที่สุดของความสง่างามของเขา ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบ ถึงแม้จะไม่มีมัดกล้ามเนื้อที่สวยงามก็ตาม อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าศิลปินในยุคกลางสามารถชื่นชมความงามของร่างกายได้แต่เลือกที่จะให้ความสำคัญกับโลกภายในของมนุษย์มากกว่าสรีระภายนอก ชักจูงให้ผู้คนดูแลจิตวิญญาณมากกว่าร่างกาย โดยใช้แรงบันดาลใจจากภาพวาดของพระคริสต์และนักบุญที่งดงามจากภายใน ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก และยุคสุดท้ายที่จะมาพูดถึงก็คือยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยา เป็นยุคที่เต็มไปด้วยศิลปินชื่อดัง สร้างสรรค์ผลงานอันน่าจดจำมากมายเมื่อมีศิลปินหลายคน ผลงานหลากชิ้น ความงามของชายหนุ่มที่สะท้อนผ่านผลงานนั้น ก็ออกมาหลายลักษณะด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น 1. Vitruvius กับเรขาคณิต พัฒนาด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับร่างกายมนุษย์และโลกรอบตัว กระตุ้นให้คนผู้หนึ่งหันมาสนใจในร่างกายมนุษย์ นั่นก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชี หนึ่งในนักพหูสูตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งยุค เขาได้รังสรรค์ภาพชายคนหนึ่งที่รู้จักกันในชื่อวิทรูเวียนแมนชายร่างเปลือยที่ยืนทำหน้าบูดบึ้ง แขนและขาทั้งสองข้างถูกวาดตามแบบวงกลมและสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันสมบูรณ์แบบ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ภาพนี้แสดงวิธีการสร้างผลงานที่ผสมผสานคณิตศาสตร์และศิลปะ เพื่อให้เห็นถึงความเข้าใจเรื่องสัดส่วน ความพยายามเชื่อมโยงมนุษย์กับธรรมชาติที่ไม่เหมือนใคร และทำให้ผู้คนที่ได้ยนผลงานชิ้นนี้ รับรู้ถึงความสามารถของตัวศิลปินได้เป็นอย่างดี โดยแรงบันดาลใจในการวาดภาพวิทรูเวียนแมนตามบันทึกของเลโอนาร์โดระบุไว้ว่าภาพวาดนี้เป็นการศึกษาสัดส่วนตามที่อธิบายไว้ในศาสตรนิพนธ์ชื่อว่าด้วยสถาปัตยกรรมของ Vitruvius ผลงานชิ้นนี้จึงถูกมองว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อ Vitruvius สถาปนิกชาวโรมันโบราณนั่นเอง 2. ความสมบูรณ์แบบในความไม่สมบูรณ์แบบ อีกหนึ่งตัวอย่างที่มีชื่อเสียงของผู้ชายในอุดมคติในยุคนี้คือเดวิดของมิเกลันเจโลซึ่งเป็นรูปปั้นหินอ่อนที่สูงมากกว่า 5 เมตรของเดวิดตามพระคัมภีร์ไบเบิลโดยนำเสนอเป็นภาพชายหนุ่มเปลือยกายคาดว่าอยู่ในอิริยาบถที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้กับโกลิอัทศัตรูตัวฉกาจแต่สังเกตไหมครับว่าท่าทางของเขาดูไม่เหมือนการเตรียมต่อสู้เลยกล่าวคือขาข้างหนึ่งยืนรับน้ำหนักเต็มที่ในขณะที่ขาอีกข้างขยับไปข้างหน้าเล็กน้อยนี่คือรูปแบบความงามตามอุดมคติแบบคลาสสิกคราวนี้ลองสังเกตสัดส่วนของเดวิดดีๆจะพบว่าร่างกายของรูปปั้นนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบศีรษะและมือของเขาดูใหญ่เกินจริงเมื่อเทียบกับส่วนของลำตัวขาและคอที่เรียวยาวผิดปกติในขณะที่อวัยวะเพศมีขนาดเล็กลงตามแนวคิดอารยธรรมกรีกโบราณแต่การเสนอรูปลักษณ์แบบนี้อาจจะมาจากคำว่ามือที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นชื่อเล่นในอดีตของเดวิดหรืออาจเกิดจากการที่ผู้ชมมองผลงานชิ้นนี้จากมุมมองด้านล่างจึงทำให้เห็นความไม่สมบูรณ์นี้ก็เป็นได้ แต่ความผิดพลาดแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับปรมาจารย์ประติมากรอย่างมิเกลันเจโลทำให้อดคิดไม่ได้ครับว่าสัดส่วนที่ผิดแปลกนี้ไม่น่าจะเกิดมาจากความไม่ตั้งใจแต่ว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ผลสุดท้ายเดวิดก็เป็นหนึ่งในรูปปั้นที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลกจนถึงทุกวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าผู้ชายในอุดมคติไม่จำเป็นต้องมีสัดส่วนทางคณิตศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบเหมือนวิทรูเวียนแมนแต่ท่าทางการวางตัวและความสำคัญเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะถูกพิจารณาเป็นชายในอุดมคติหรือไม่ต่างหากซึ่งต่อมาปรัชญานี้ยังถูกนำไปใช้กับภาพบุคคลในยุคนั้นด้วยโดยการเปลี่ยนจากความงามทางกายภาพหรือภายในมาเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งและอำนาจแทนครับ 3. ชายผู้มีอำนาจและความมั่งคั่ง เมื่อคุณร่ำรวยและมีอำนาจคุณไม่กลัวที่จะแสดงมันออกมาคติประจำใจนี้สามารถใช้บรรยายถึงชนชั้นสูงในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาได้เป็นอย่างดีพวกเขามองว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าละอายที่จะแสดงพลังผ่านความมั่งคั่งและไม่จำเป็นต้องทำให้รูปลักษณ์ของพวกเขาสมบูรณ์แบบมากเกินไปในภาพวาดเหล่าชายชนชั้นกลางเองก็เริ่มลงทุนในงานศิลปะและศิลปินที่มีพรสวรรค์พวกเขาไม่สนใจว่าจะถูกมองเป็นผู้ชายในอุดมคติหรือไม่เขาเพียงต้องการแสดงตัวตนที่ทรงพลังออกมาเท่านั้นต้องการได้รับการยอมรับเป็นรายบุคคลและไม่กลายเป็นตัวแทนของแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับความงามและความสมบูรณ์แบบดังนั้นการแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งและอำนาจจึงเป็นหัวใจสำคัญของภาพและนำพลังมาสู่ผู้ที่เป็นต้นแบบ เมื่อแนวคิดเปลี่ยนไปเช่นนี้การนำเสนอชายที่งามตามอุดมคติจึงถูกเปลี่ยนจากชายหนุ่มมาเป็นชายที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นถึงอย่างนั้นพระเยซูคริสต์หรือประติมากรรมโบราณก็ยังคงได้รับการชื่นชมและยังถือว่าเป็นความงามตามอุดมคติของพวกเขาอยู่ดังที่พบเห็นในภาพวาดยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาตอนต้นและจิตรกรรมฝาผนังที่มีฉากทางศาสนาและแม้ว่าเหล่าชายหนุ่มจะแสดงออกถึงความมั่งคั่งและอำนาจมากแค่ไหนพวกเขาต่างก็ตระหนักดีถึงความไม่สมบูรณ์แบบในพลังของตนเองภาพวาดจึงพรรณนาลักษณะเฉพาะของบุคคลด้วยสัญลักษณ์และพื้นหลังที่เน้นความแข็งแกร่งของผู้ชายซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้หมายความว่าผู้ชายในอุดมคติไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์แต่เป็นบุคคลที่มีอำนาจในมือความงามจากภายในหรือภายนอกก็ถูกบดบังด้วยความแข็งแกร่งของแต่ละคนแทนครับ การจะหยิบยกแนวคิดผู้ชายในอุดมคติที่บอกเล่าผ่านผลงานศิลปะในแต่ละยุคสมัยมาใช้ในบริบทปัจจุบันคงจะเป็นเรื่องยากเนื่องจากความคิดเกี่ยวกับผู้ชายถูกทำให้เป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นและยากที่จะแสดงความชื่นชอบของแต่ละคนออกมาได้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าลักษณะความงามของชายทั้ง3ยุคสมัยนั้นยังคงเป็นรากฐานที่กำหนดมาตรฐานชายงามในอุดมคติมาจนถึงทุกวันนี้ครับ